สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็ต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการเล่าเรื่องข่าว ดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาค่ะ วันนี้รับหน้าที่นะคะนำมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งกันไปแล้วกับนายกอบจ.ทั่วประเทศไทยค่ะ อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่น่าสนใจค่ะก็คือจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เพราะหลังจากที่สิ้นเงานะคะของโกธรไปในช่วงนั้นค่ะ ก็ทำให้เห็นว่าอำนาจเนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ
ค่ะพี่
อืม
ไปจอยมายัง
เบอร์ที่ได้เนี่ยเรา
เราพอใจไหมฮะ
พอใจไหม
ที่แรกก่อนมาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เบอร์ไหนเป็นพิเศษนะคะ
อืม อืม มั่นใจกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ยังไงบ้างครับพี่จอย
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะเพราะว่า ถือว่าทุกคนที่ออกไปลงพื้นที่ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกให้สู้ๆ ก็ได้กำลังใจดีขึ้น
ท่านทักษิณจะประสานมาให้ลงหาเสียงในพื้นที่ด้วยไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับท่านเรื่องนี้ค่ะ
แต่ถ้ามาก็พร้อมที่
ต้องดูที่ดุลพินิจของผู้ใหญ่เลยค่ะ
จะมี ระดับผู้ใหญ่ทางการเมืองคนไหนที่แบบติดต่อมาเพื่อจะช่วยในการหาเสียง
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ ขอบคุณพี่
มาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุย ขอบคุณนะคะพี่
ครับ
อ๋อก็ฝากชาวปราจีนบุรีนะคะวันนี้จอยได้เบอร์4ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยแล้วกันค่ะ แล้วจะลงพื้นที่พบปะพี่น้องเรื่อยๆหลังจากนี้ค่ะ
เขาปรับพรุ่งนี้เลยไหมครับ
เดี๋ยว
ตั้งเนี่ยที่มีผู้ใช้สิทธิ์โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 500 ถึง 600 คนต่อหน่วยนะครับ ก็จะใช้เวลานับทั้งสองส่วนเนี่ย ก็น่าจะเสร็จสิ้นภายใน ไม่เกิน 20 นาฬิกานะครับในส่วนของการนับของแต่ละหน่วย และสามารถที่จะส่ง ผลการนับไปยังศูนย์ อำเภอนะครับ ได้ในเวลาอันรวดเร็ว เราคาดว่าที่ศูนย์ของอบจเนี่ยนะครับ น่าจะ เห็นรูปเห็นร่าง เรื่องของผลคะแนนอาจจะยังไม่เป็นทางการนะครับ น่าจะภายใน 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม ไม่น่าจะเกิน 4 ทุ่มนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับ
นี้มาเนี่ยเขามาขอบคุณผมนะครับ แล้วก็ มาขอบคุณ พี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ในฐานะที่ไปช่วยเขาในการเลือกตั้งนะครับ
ก็คือช่วยกันในฐานะที่เป็นพรรคร่วมเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ได้ในฐานะเป็นพรรคสาขาของพรรคใครใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนดูแลจอยนะครับ ดูแลครอบครัวนี้มานะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า แต่เขาสมัครในนามพรรคของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับพี่น้องตบมือให้ จอยว่าที่นายกอบจปราจีน นะครับ เราจะถ่ายรูปเชิญแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ขอเชิญท่านรัฐมนตรี
ไทยค่ะ ตอนนี้ต้องทำงานให้พรรคก่อนค่ะ ค่ะ
แปลว่าอนาคตนี่ก็คือก็ แต่มันก็ต้องเป็นครบ4 ปีอะเนาะ
ค่ะ
แปลว่าหลังจากนี้ 4ปี
เดี๋ยว4 ปีค่อยว่ากันค่ะ
อีก4 ปีมาว่ากันแล้วในส่วนของต้องช่วยในผู้สมัครสสล่ะคะ
4 ปีโอ้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเรียนปรึกษาทางผู้ใหญ่ก่อนค่ะ แต่ยังไม่ได้คุยกันเลยพรรคยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ในส่วนเพื่อไทยก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ต้องถือว่าตำรวจนะคะกำลังจับตามองเลยล่ะค่ะกับพื้นที่ลานรับฝากรถค่ะที่จังหวัดสระแก้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเขากำลังมองกันอยู่ค่ะว่ามีการลักลอบพาคนหลบหนีเข้าออกณบริเวณพื้นที่นี้หรือเปล่าค่ะ
รถแปลกๆเข้าไปเขาก็จะโทรบอกกันนะครับรถเจ้าที่เข้าไปก็โทรบอกกันแล้ว แต่ก่อนนะ แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะเจ้าที่เข้มงวดแล้ว แต่ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังครับ เฝ้าระวัง ค่าหัวก็จะแพงขึ้นอีก ซึ่งล่าสุดก็จะหัวละ 7,000 เป็นไปได้ครับ ก็ต้องสูงขึ้นเพราะเจ้าที่เข้มงวดขึ้น การเข้าแต่ละครั้งก็ยากลำบาก
ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่าโทษเนี่ย ท่านอาจจะคิดว่าคนข้ามไปข้ามมาเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยโทษเพียงแค่ปรับเล็กน้อยนะครับไม่ผ่านช่องทางตรวจคนเข้าเมืองครับแต่ถ้าเราจับได้แล้วพบว่ามีการข้ามโดยการช่วยเหลือแล้วผู้ที่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยกระทำความผิด นะเช่นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไปสแกนหน้า จะโดนข้อหา มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเราจะดำเนินคดีโดยใช้มาตรการกฎหมายขั้นหนัก แล้วก็ดำเนินคดีเด็ดขาดตรงนี้นะฮะระวังให้ดีเจ้าพ่อเจ้าแม่แถวนี้ผมจะดำเนินคดีให้เด็ดขาดแล้วข้ามไปยังไงลากไป
มันจะมีไอ้
เป็นแพนะ
โฟม เป็นโฟมอะฮะ
โฟม
ใส่อุปกรณ์
ลงไปมีทาง
เพราะว่าฝั่งข้างหลังนี่มีแต่บ้านเจ้านายทั้งนั้นนะมีแต่ระดับนายทหาร นายตำรวจทั้งนั้นครับผม
สมัยก่อน
โอ้จริงๆนะครับผมได้หัวละ500ครับผมค่าผ่านทางครับผม
500 ค่าผ่านทาง
ครับ
ที่เหลือ
นี่ไงนะฮะ
ใครเอามาให้
ฝั่งนู้นครับผม
และตอนนี้นะคะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะต้องบอกว่ามีการสั่งการนะคะให้กองทัพเนี่ยมีการโจมตีค่ะกับกลุ่ม IS ในโซมาเลียค่ะ
New video of the bombing that President Trump posted to X today. Defense Secretary Pete Hegseth said the strikes in the African nation were directed by President Trump and coordinated with Somalia's government. The Pentagon said no civilians were harmed in the
เรียกว่ามีการแตกทัพแล้วก็กลับข้างกันไปเลยนะคะ กับการเลือกตั้งค่ะ นายกอบจ.ปราจีนบุรี แล้วก็รวมถึงสอบจ.ด้วยค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าหลายท่านก็บอกว่าไม่ได้เกินความคาดเดานะคะ เพราะว่าก็เล็งกันอยู่แล้วค่ะ ว่าเรื่องของอำนาจเนี่ยไม่เข้าใครออกใครค่ะสำหรับเหตุการณ์ในเรื่องราวนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องของผลประโยชน์นะคะแหมเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครแบบนี้กันนะคะ ซึ่งตัวละครส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นอดีตรอบข้างค่ะของนายสุนทรวิลาวัลย์หรือว่าโกธรนะคะ ที่มีเครือข่ายมากมาย และวันนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าโกธรเนี่ยเขาไม่มีเบอร์2ค่ะ แล้วก็น้องสาวนะคะ อย่างนางบังออนวิลาวัลย์อดีตนายกอบจ.ค่ะ แล้วก็รวมถึงลูกสาวนะคะ นางกนกวรรณวิลาวัลย์นะคะ ที่เป็นอดีตรมช.ศึกษาธิการนะคะ ก็ต้องถือว่าล้วนแต่ยังคงต้องพึ่งพาโกธรโดยทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าหลานชายนะคะ อย่างนายอำนาจวิลาวัลย์สสเขต1ค่ายสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของสนามการเมืองท้องถิ่นอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเล็งถึงบารมีนะคะ ก็อาจจะยังไม่แตกฉานขนาดนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ค่ะก็ต้องถือว่าสนามปราจีนบุรีที่ผ่านมาในครั้งนี้นะคะ ก็เลยมีช่องโหว่ค่ะ เพราะว่าทางด้านของโกธรเองเนี่ยเขาไม่มีผู้ที่จะมาบริหารจัดการแทนให้ในขณะนั้นนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ ประกอบด้วยกับญาติ 3 คนที่มีชื่อให้รับอนุญาตเข้าเยี่ยมได้เนี่ยก็ไม่ต้องการนำเรื่องที่จะทำให้โกธรไม่สบายใจไปบอกนะคะ ก็เลยทำให้คนในสังกัดเดิมเนี่ยมีการแปรพักค่ะคุณผู้ชม ทีนี้นะคะต้องบอกว่า การที่ ไม่มีการจัดการค่ะก็เลยทำให้คนที่อยู่นอกเรือนจำค่ะที่เคยอยู่ในเครือข่ายของโกธรนะคะก็มีการกลับพักกลับฝั่งกันไปนะคะก็มีการเปลี่ยนข้างค่ะไปหนุนคนใหม่นะคะบางคนก็เป็นคู่ขัดแย้งไปลงสมัครสอบจ.นะคะหนุนให้เป็นนายกคนใหม่ก็มีบ้างเช่นกันนะคะแต่ด้วยปัจจัยสำคัญนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าการมีนักการเมืองระดับชาติขาใหญ่ชื่อชั้นน่าเกรงขามนะคะที่ได้รับมอบหมายค่ะให้ลงไปกำกับดูแลเรียกหารือเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนถึง 2-3 ครั้งด้วยกันค่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นการเรียกไปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ปรากฏข่าวนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าผู้สมัครนายกอบจ.บางคนค่ะก็มีการลงพื้นที่หาเสียงอย่างโดดเดี่ยวค่ะเพราะว่าประเมินแล้วนะคะว่าจะได้เสียงสนับสนุนแล้วก็เรียกคะแนนสงสารได้มากกว่านะคะแต่ก็ต้องถือว่าไม่ได้ต่างจากอีกหลากหลายจังหวัดค่ะเพราะว่าปัจจัยสำคัญที่ชี้ขาดในเรื่องนี้เขาบอกว่าอยู่ที่กระสุนเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านอกเหนือจากกลไกอำนาจรัฐและก็บารมีของคนที่สั่งการนะคะปราจีนบุรีก็ไม่ได้มีข้อแตกต่างมากนักนะคะทีนี้นะคะคุณผู้ชมตอกย้ำไปสักนิดนึงค่ะกับเรื่องที่เกี่ยวโยงกันนะคะกับกรณีภาพสำคัญจากกล้องวงจรปิดที่เขาบอกว่ามีการขนเงินในกล่องกระดาษไม่น้อยกว่า10กล่องค่ะออกจากบ้านนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังค่ะแต่ว่าเคยอยู่ในเครือข่ายของโกธรด้วยนะคะเขาว่ากันว่ามีมูลค่าถึง20ล้านบาทด้วยกันค่ะสำหรับเตรียมใช้ในการเลือกตั้งอบจ.ค่ะ แต่ต่อมานะคะทางด้านของนายสันทนประยูรรัตน์ค่ะอดีตนายตำรวจสันติบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเงินที่แตกจากแบงค์พันมาเป็นแบงค์ร้อยนะคะแล้วก็มีการนำภาพแล้วก็อ้างหลักฐานไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะก็เชื่อมโยงค่ะเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกอบจ.แค่ไหนหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ยังไม่มีใครกล้ายืนยันนะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้ค่ะว่าปลายทางของเงินกล่องนี้ไปอยู่ที่ใดนะคะแล้วก็รวมถึงสำหรับเหตุการณ์ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือว่านปภ.เข้าตรวจค้นและจับกุมนะคะบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดนักการเมือง6 คนด้วยกันนะคะพร้อมอาวุธปืนพกประจำกายระหว่างงานเลี้ยงสังสรรค์ค่ะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอประจันตคามนะคะความจริงเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะแต่ว่าได้รับการแจ้งค่ะจากพลเมืองดีนะคะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการฉลองชัยชนะหรือว่าเตรียมยินดีล่วงหน้ากับคนบ้านใหญ่ประจันตคามแต่ก็ต้องบอกว่าการพกอาวุธเข้าไปในร้านอาหารที่เปิดบริการโดยทั่วไปเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วค่ะและก็รวมถึงนะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็แสดงให้เห็นว่า อำนาจนั้นไม่มีแท้จริงหรือถาวรค่ะสุดท้ายแล้วผลประโยชน์เป็นตัวชี้วัดสำคัญมากๆค่ะนี่ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามนะคะที่ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แหมก็สะเทือนกันอยู่เหมือนกันละค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่น่าจับตามองนะคะเพราะว่าอาจจะมีการลักลอบพาคนข้ามชายแดนแบบผิดกฎหมายค่ะก็คือลานรับฝากรถค่ะที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ยแหละค่ะตอนนี้นะคะตำรวจจับตามองเลยค่ะเพราะเขาบอกเลยนะคะว่ามองดูภายนอกเหมือนจะปิดมิดชิดไม่มีการต่อไปที่ใดแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะมีการทำช่องลับนะคะเพื่อให้มีการลักลอบด้วยล่ะค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในเรื่องนี้นะคะชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2นะคะก็มีการเข้าไปค้นนะคะที่ร้านจอดรถแห่งหนึ่งนะคะซึ่งลานนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารั้วรอบขอบชิดเลยค่ะแต่ว่าถ้าเดินไปที่หลังบ้านนะคะจะมีการติดกับคลองพรหมโหดที่เป็นตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาพบว่ามีการก่อหินแล้วก็สร้างบันไดทางขึ้นลงเอาไว้อย่างดีเลยนะคะจริงๆคลองบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นน้ำเน่าเลยคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนที่ข้ามฝั่งคลองไปตรงนั้นระยะห่างเพียงแค่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นค่ะก็เป็นฝั่งของปอยเปตแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นประเทศกัมพูชานั่นเองแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารถที่นำมาจอดโดยส่วนมากนั้นแล้วป้ายทะเบียนค่ะมาจากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะระหว่างการตรวจค้นนะคะก็ต้องบอกว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเคยอ้างนะคะกับชุดสืบสวนภาค 2ค่ะว่าเคยได้ค่าหัวด้วยนะเวลาที่คนไทยลักลอบข้ามฝั่งเนี่ยค่าหัวรายละ500 บาทค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำแล้วแต่ก็ไม่แน่นะคะไม่รู้ว่าจริงเท็จอย่างไรทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยเตือนนะคะถ้าหากว่ายังกระทำอยู่ค่ะก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกับขบวนการก่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย ทีนี้หลังจากที่มีการสืบขยายผลกันไปค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าโดยส่วนมากแล้วคนที่นำรถมาจอดตรงนี้ทำงานเป็นแอดมินค่ะแล้วก็เป็นล่ามภาษามือนะคะซึ่งจะได้ค่าหัวนะคะคนละ 5,000 บาทเลยค่ะถ้าสามารถที่จะส่งคนข้ามชายแดนไปได้และยังไม่พอค่ะยังพบว่าค่าหัวของคนไทยนะคะที่ข้ามแดนในที่นี้นะคะก็จะมีหลอกมาทางผ่านช่องทางธรรมชาติด้วยแล้วก็บางคนเนี่ยก็เต็มใจที่จะมาเป็น call center ด้วยนะคะซึ่งได้ค่าหัวตรงนี้อยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทแต่หลังจากที่เขามีความเข้มงวดค่ะที่บริเวณชายแดนนะคะค่าหัวตรงนี้ก็สูงขึ้นไปคุณผู้ชมก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจเองค่ะก็สามารถที่จะขยายขบวนการคอลเซ็นเตอร์เครือข่ายลักลอบพาคนข้ามแดนซึ่งก็พบว่าใน1วันค่ะจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่ผ่านชายแดนตรงนี้ค่ะเฉลี่ย40คนต่อวันคุณผู้ชมคะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทต่อหัวซึ่งหมายความว่าตีเป็นเงินวันละ 160,000 บาทซึ่งภายใน1เดือนนะคะสามารถทำเงินได้ถึง5ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะต้องบอกว่าชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2นะคะก็ยังมีการย้ำนะคะว่ายังมีอีกหลากหลายลานจอดที่เป็นสุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็กำลังเฝ้าจับตาระวังกันอยู่ด้วยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะคะไม่ใช่แค่การลักลอบข้ามชายแดนเท่านั้นคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นกระบวนการที่เป็นอาชญากรรมใหญ่เลยล่ะค่ะ และในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะผู้นำสหรัฐค่ะก็ได้มีการสั่งการค่ะให้จัดการกับกลุ่ม IS นะคะในโซมาเลียค่ะโดยล่าสุดนะคะมีการให้กองทัพสหรัฐค่ะมีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มสมาชิกกลุ่มรัฐอิสลามนะคะหรือว่า IS ในโซมาเลียด้วยเพราะว่าเป็นภัยต่อสหรัฐและก็พันธมิตรค่ะโดยทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้มีการโพสต์ผ่าน Truth Social ค่ะซึ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์ของเขานะคะแล้วก็มีการระบุว่ามีการสั่งการเป็นที่เรียบร้อยโดยเป้าหมายนะคะเป็นสมาชิกระดับสูงค่ะที่เป็นพวกที่วางแผนการโจมตีต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะต้องการที่จะทำลายถ้ำค่ะที่เป็นแหล่งกบดานและสังหารผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้นะคะโดยจะระมัดระวังค่ะไม่ให้ส่งผลกระทบหรืออันตรายต่อพลเรือนนะคะทางด้านของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะก็มีการเผยแพร่ค่ะภาพนิ่งเป็นเครื่องบินขับไล่บินนะคะขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman นะคะระหว่างการปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะโดยการโจมตีเป้าหมายนะคะที่อยู่ในแถบเทือกเขาโกลิสของโซมาเลียค่ะซึ่งทางด้านของพีท เฮกเซธรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะคะก็มีการระบุนะคะว่าการทำลายเป้าหมายกลุ่ม IS เนี่ยจะแม่นยำค่ะแล้วก็สามารถสังหารนักรบ IS ได้จำนวนมากและก็ไม่มีผลกระทบต่อพลเรือนด้วยนะคะโดยการโจมตีในโซมาเลียต้องถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในแอฟริกาตะวันออกค่ะเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่องค์การตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะคะมีการประกาศเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะว่ามีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเป็นสมาชิกกลุ่ม IS ในแอฟริกาตะวันออกได้ หลายท่านนะคะแล้วก็ท่ามกลางความวิตกนะคะถึงความเป็นไปได้ที่กลุ่ม IS ค่ะจะกลับมารวมกลุ่มกันอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งรอบใหม่หลังจากประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาสของซีเรียถูกโค่นอำนาจเมื่อเดือนธันวาคมในปีที่แล้วค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ในทำเนียบประธานาธิบดีโซมาเลียนะคะซึ่งขอสงวนนามนะคะเขาก็ยืนยันค่ะว่าทางสหรัฐได้ใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศดังกล่าวจริงค่ะและรัฐบาลโซมาเลียยินดีต่อความเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าโดยกองกำลังฝ่ายความมั่นคงของรัฐพุนแลนด์นะคะแห่งโซมาเลียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินแดนที่ปกครองตนเองนะคะแล้วก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของโซมาเลียด้วยก็ได้รุกคืบค่ะแหล่งกบดานของ IS ในภูมิภาคมาร่วมเดือนนะคะมีการปะทะกันแล้วก็เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายและก็รวมถึงของรัฐพุนแลนด์ในที่นี้เนี่ยก็สามารถที่จะยึดพื้นที่สำคัญได้หลากหลายจุดด้วยค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้นะคะโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยว่าไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอนค่ะทันทีที่ได้รับข่าวกรองนะคะแล้วก็รวมถึง จุดประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นปุ๊บเขาจะรีบจัดการในทันทีเรียกว่าเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็คือเรื่องราวค่ะที่รายการเล่าเรื่องข่าวของเรานะคะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกันอย่างเช่นเคยค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะและก็วันนี้ก็ยังมีทางด้านของผลิตภัณฑ์ดีๆจากช่อง 13 สยามไทยค่ะมาฝากให้กับคุณผู้ชมอย่างเช่นเคยเพื่อสุขภาพของท่านค่ะ